สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับผม Aunkiller channel นะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมา4 เดือนนะทุกคนนะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Magic PC นะทุกคนเกือบพีทละเกือบพีทละ วันนี้ก็มีอัปเดตมาใหม่นะเป็นอาวุธใหม่2อาวุธนะเป็นปืนกับดาบนะทุกคนนะ วิธีไปก็ สมมติว่าคุณอยู่เกิดมันผมจะนับจากเกาะเริ่มต้นนะ นี่นะผมรูปร่างคาตานะก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนสวยอยู่นะ แล้วผมก็ซื้อเรือก่อนแล้วกัน ไปแล้วผมไปอ๋อโดดเลยเฉย ที่ ไปทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเร่ง speed คลิปให้นะทุกคนมันก็อยู่ตรง ข้างๆเกาะ jungle นะ แล้วพอผมถึงเกาะ jungle ผมจะเร่ง speed ให้ แค่ไม่ทันก็ปรับภาพ slow นะนี่ครับเกาะ jungle remodel ใหม่นะสวยอยู่นะ นะครับผมเกาะอยู่ข้างๆนะ2เกาะใหม่นะ นี่นะเกาะ jungle บายผมเร่ง speed คลิปกัน เราก็มาถึงเกาะใหม่แล้วทุกคนนะนี่นะทุกคน แรกเลยวะ ไปนะเดินเข้าไปเลยทุกคน ปึ๊บไป เด็ดไม่ติดวะเย็ดเคเกมแม่งโคตรดีเลย นี่เป็นเซต spawn นะ นี่นะลืมตอนต้นคลิปผมลืมบอกว่ามีที่สุ่มผลนะเนี่ยกดเข้าไปนะ มันจะมีเงินในเกมกับ Robux นะแค่เงินในเกมก็ 250,000 นะ Robux ก็ 150 R นะทุกคน แล้วผมไปซื้อดูจุดซื้อคาตานะดีกว่านะทุกคน น่าจะก้อนหิน2ก้อนนี่แหละผมน่าจะจำไม่ได้ผมลองขึ้นไปดูก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ้าวไม่ใช่ก้อนนี้เหรอวะขอก้อนอีกข้างหนึ่งนะทุกคนตรงนี้นะ อยู่ตรงท่าเรือเลยนะทุกคน เดินมานิดเดียวก็ถึงแล้วทุกคน นี่คนราคาคาตานะก็คือ 25,000 นะทุกคนนะ นี่ผมโชว์รูปร่างแล้วนะตอน ต้นคลิปนะทุกคนการฟันก็เป็นประมาณนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ เครื่องฮาคิก็ แบบจะสีออกสวยๆหน่อยนะดูกันนะคน นี่นะทุกคน โคตรสวยเลยดูกระดับเลยซีบื้อ นะทุกคน skill Z ชื่อว่าโฮลี่อะไรสักอย่างนะผมอ่านไม่ออกนะ เป็นการฟันขึ้นเหล่าไปฟึบเป็นสีส้มนะทุกคน skill Z อีกรอบหนึ่งนะทุกคนดูฟึบ บินนะทุกคนเอฟเฟกต์สวยอยู่นะ โน skill X น่าจะเป็น Flash Slash นะทุกคน ฟึบ เป็นท่าของเซนยิสึเลยนะทุกคน นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองแบบเคลือบฮาคิไม่เคลือบฮาคิดู ฟึบมันก็เป็นสีส้มเหมือนเดิมนี่หว่า นึกว่ามันจะเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นจุดซื้อปืนนะทุกคน dash มาทางข้างๆเกาะเลยตรงข้างๆซื้อดาบทุกคน ไป dash ไป มันจะอยู่ตรงแบบเป็นเสาๆประมาณนี้นะนี่ปืน ราคาอยู่ที่20,000นะ เดี๋ยวผมจะหยิบปืนมาก่อน ดู pistol นะทุกคนนี่โคตรเท่ มาทุกคนเราจะมาเริ่มรีวิว skill ปืนกันแล้วนะแต่โมเดลปืนก็โคตรสวยเลยนะแต่มันใหญ่กว่าตัวไปนิดนึงอะนะ skill Z นะทุกคนเป็นการยิงรัวๆนะปึ๊บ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  นี่นะ กด X เป็นการ dash ถอยหลังนะนี่ แล้วก็ยิง2นัด เนี่ยเวลากดคลิกก็จะยิงนะทุกคนยิงทีละนัดนะ ลอง ยิงทีละนัด skill Z อีกรอบนะทุกคน ปึ๊บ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 แปดนัดได้ ปึ้งปึ้ง skill X ประมาณยิงแล้วก็ยิง2นัดนะทุกคน ผมไม่ได้กดนะมันกิ้งเองนะถอยหลังอ่ะนี่นะครับฟึบ ตุ้มตุ้มเห็นป่ะทุกคน ทุกคนนี่นะเวลาเข้ามาคีก็เป็นสีส้มกับสีฟ้านะ แบบโคตรสวยอ่ะ ผมชอบโมเดลเกมนี้มากเลยเอาเดี๋ยวผมจะไปทดลอง damage ที่เกาะหิมะที่ผมฟังมาอยู่ดีกว่ามา ไปผมเดี๋ยวผมจะตัดไปนะกันนะทุกคน ไปครับผม มาแล้วนะทุกคนเกาะหิมะนะ นี่ มาเริ่ม damage ปืนกันเลยดีกว่ามา skill ยิงธรรมดาก่อน ยิงธรรมดาเดี๋ยวผมไม่เห็น damage เดี๋ยวเมื่อกี้3แล้ววะ396นะทุกคน ก็ถือว่าดีอยู่นะ396อ่ะก็ไม่ได้เยอะทุกคน แต่ก็เสียไม่ยิงทีละนัดไง skill Z ปั๊บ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 อ้าวไม่โดนชิบหายแตกเลยเย็ดเข้ นี่ผม up พวก stat ตันแล้วนะ แรงแค่นี้จริงๆนะทุกคน มา skill Z นะทุกคน ปึ๊บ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 433นะทุกคนก็ถือว่าดีอยู่นะ โคตรดีอะ skill X มากันทุกคนปึ๊บปึ๊บอ้าวว้าวยิงพื้นเฉยโคตรเกิน เอาใหม่เอาใหม่ กด X ปั๊บยิง ปุ่มปุ่มนัดละ500นะทุกคน2นัดก็ประมาณ1,000อ่ะโอ้โคตรแรง อาจจะดีกว่าดาบก็ได้นะทุกคนนะ ไปครับต่อไปก็คาตานะทุกคน หยิบออกมาเลย นี่มาดิ แป๊บเท่าไหร่วะ400กว่าๆนี่แหละผมเห็นว่าเมื่อกี้ ถ้าเทดิสึ ถ้านี่ผมก็มองไม่เห็นนะมันในนั่นอะ ที่ใครเห็นก็บอกเลยนะทุกคนนะ แบบมันเร็วอะผมมองไม่เห็นอะ เออ เอาแตกแตก แต่ผมว่าตีธรรมดา มันน่าจะเบาวะ เพราะว่าดาบของนะมันเป็นดาบที่บางไงทุกคน นี่ทุกคนตีธรรมดาก็481นะ น่าเดี๋ยวลองเทียบกับดาบที่ผมใช้ปัจจุบันก่อนดีกว่า นะดาบที่ผมใช้ปัจจุบันก็คือเดงเกิลนะทุกคน นะ stat ตันนะ เดี๋ยวเดงเกิลแรงกว่าว่ะ 4485ที่ผมแนะนำนะ แค่คุณอยากเน้น damage ก็ซื้อแดงเกิลนะ แต่ตีช้านะ แต่แค่คุณแบบอยากตีเร็วๆก็ไปซื้อคาตานะเลยนะทุกคน อยู่ที่เกาะทะเลทรายนะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะ น่าจะมีช่องอื่นทำขายเลยแหละ เออ ผมยังไม่มีผลเพราะว่ามันนั่นแหละทุกคน ดูตังค์ผมสิ 50,000 โอ้โหมันช่างจนเหลือเกิน แล้วโอเคก็จบแค่นี้แหละครับ กดไลค์ subscribe ด้วยนะทุกคนนะ